บทที่ 562 ยอดฝีมือนิรนาม2ในตอนนี้เองอี้เหวินปิงรู้แค่ว่าตัวเองนั้นขนลุกไปทั้งตัวแล้ว หยางเฉินที่เมื่อกี้ยังอยู่ห่างตั้งหลายสิบเมตร ตอนนี้กลับมาปรากฏตัวอยู่ข้างตัวเองแล้ว ในเวลานี้หยางเฉินไม่มีความลังเลเลยแม้แต่น้อย สับขาออกไปอย่างรวดเร็วจนร่างกายกลายเป็นภาพซ้อนและไปขวางอยู่ด้านหน้าของอี้เหวินปิงทันที อี้เหวินปิงรู้สึกแค่ว่าขนลุกไปทั้งตัว สีหน้าซีดเซียวจนถึงขีดสุดในแววตาก็มีเพียงความหวาดกลัวที่เต็มเปี่ยมเท่านั้น ทันใดนั้นก็เห็นหยางเฉินซัดหมัดมาที่เขา พละกำลังอันมหาศาลก่อให้เกิดเสียงแหวกอากาศที่ดังลั่น หยางเฉินแกห้ามฆ่าฉันนะ อี้เหวินปิงตะโกนออกมา ฉันรู้ความลับอย่างหนึ่งของแม่แก หยางเฉินที่ตั้งใจจะปลิดชีพอี้เหวินปิง หลังจากได้ยินความลับของแม่ตัวเองแล้ว หัวใจก็เริ่มสั่นคลอนขึ้นมาอย่างแรง หมัดที่เขาซัดออกไปถึงอยากชักมันกลับมามันก็สายเกินไปแล้ว ตุบ ในจังหวะหน้าสิวหน้าขวานนี้หมัดที่ซัดออกไปของหยางเฉินก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นฝ่ามือ การโจมตีที่ต้องการเล็งไปที่หัวใจในตอนแรกถูกเปลี่ยนตำแหน่งไปนิดหนึ่ง ฝ่ามือของหยางเฉินซัดไปที่หน้าอกของอี้เหวินปิง แล้วก็เห็นร่างกายของเขากระเด็นออกไปหลายสิบเมตรราวกับว่าวที่สายขาด นี่เป็นผลจากการที่หยางเฉินยั้งมือเอาไว้ ถ้าเมื่อกี้เกิดช้าไปแม้แต่นิดเดียว อี้เหวินปิงก็คงจะถูกฆ่าตายไปในชั่วพริบตาแล้ว ถึงจะเป็นแบบนั้นอี้เหวินปิงที่ถูกฝ่ามือซัดใส่นั้น หน้าอกก็ถึงกับยุบกระอักเลือดออกมาเฮือกใหญ่จากนั้นก็หมดสติไปเลย และในตอนนั้นเองชายชราในชุดดำก็ได้ไล่ตามมาทัน เขารีบเข้ามาขวางอยู่ตรงหน้าของอี้เหวินปิง จ้องมองหยางเฉินด้วยสีหน้าที่โกรธเกรี้ยว แววตาก็เปี่ยมไปด้วยความเย็นชา หลีกไป หยางเฉินก้าวไปข้างหน้าและพูดออกมาเบาๆ หยางเฉินนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ สีหน้าของชายชราในชุดจีนเคร่งขรึมจนน่ากลัว น้ำเสียงยังแฝงด้วยความโมโหอย่างรุนแรง ผมบอกให้คุณไสหัวไปซะ หยางเฉินตะคอก เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เพราะอี้เหวินปิงตะโกนมาว่ารู้เรื่องความลับของแม่เขา ตอนนี้ก็คงได้กลายเป็นศพไปแล้ว ถึงแม้ตอนนี้อี้เหวินปิงจะสลบไป แต่หยางเฉินก็ยังจะเอาตัวเขาไปด้วยอยู่ดี ไม่ว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับแม่ของเขา เขาก็ไม่มีทางปล่อยผ่านอย่างแน่นอน ในความทรงจำของเขาเหมือนแม่จะไม่เคยพูดถึงคนในครอบครัวเลย ตอนนี้อี้เหวินปิงกลับมาบอกว่ารู้เรื่องความลับของแม่เขาแค่คิดก็รู้แล้วว่าหยางเฉินนั้นอยากรู้เรื่องความลับนี้มากแค่ไหน ไอ้หนูนายมั่นใจจริงๆเหรอว่าจะให้ฉันไป ถ้าฉันไปแล้วจริงๆนายจะต้องเสียใจแน่นอน ตอนนี้นายอยู่ในที่แจ้ง ส่วนฉันอยู่ในที่มืด ถ้าฉันต้องการที่จะทำอะไรที่มันไม่ดีกับนาย นายคงต้องทรมานแน่ๆเลยจริงไหม จู่ๆชายชราในชุดจีนก็พูดออกมาเป็นคำพูดที่มีแต่การข่มขู่ สีหน้าของหยางเฉินค่อยๆบูดเบี้ยวขึ้นมาดวงตาสีดำคู่นั้นเหมือนมีลำแสงที่สามารถยิงใส่คนกำลังส่องแสงอยู่ นี่คุณกำลังข่มขู่ผมอยู่อย่างนั้นเหรอ หยางเฉินถามพร้อมกับหรี่ตา ต่อให้เป็นชายชราในชุดจีนในตอนนี้ก็ยังรับรู้ได้ถึงจิตสังหารอันน่ากลัวที่ปกคลุมอยู่ ถ้านายจะคิดว่ามันเป็นการข่มขู่ก็ย่อมได้ ชายชราในชุดจีนพูดวันนี้ฉันจำเป็นต้องได้ตัวอี้เหวินปิงไป หยางเฉินไม่ได้พูดอะไรสายตาที่เย็นชาคู่นั้นกำลังจ้องมองไปที่ชายชราในชุดจีน เขานั้นเข้าใจความหมายของอีกฝ่ายอยู่แล้ว เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอีกฝ่ายเลย แต่ข้อมูลทุกอย่างของเขานั้นกลับถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจน ถ้าชายชราในชุดจีนอยากทำอะไรคนที่อยู่รอบตัวของเขาจริง ต่อให้เก่งกาจแค่ไหนก็ไม่มีทางดูแลได้อย่างทั่วถึงแน่นอน นอกจากว่าหยางเฉินจะเอาทุกคนที่สำคัญกับเขามาอยู่รวมกัน แล้วอยู่กับพวกเขาไปตลอด นี่มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย จากความสามารถที่ชายชราในชุดจีนแสดงออกมานั้น ถ้าเขาคิดจะทำอะไรคนที่อยู่ข้างกายหยางเฉินจริง หยางเฉินก็ยังไม่มีกำลังมากพอที่จะปกป้องจริงๆ เรื่องในวันนี้ให้มันจบลงแค่นี้ ฉันจำเป็นตัวพาตัวอี้เหวินปิงไป แน่นอนถ้านายดึงดันที่จะเก็บเขาไว้ ฉันก็จะทิ้งเขาไว้ว่าไง แต่ว่านายต้องคิดถึงผลที่จะตามมาให้ดีซะก่อน ชายชราในชุดดำพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา คำพูดที่พูดมายังคงแฝงไปด้วยการข่มขู่ นายจะต้องเสียใจแน่นอน จิตสังหารในตัวหยางเฉินค่อยๆลดน้อยลงไป สายตาที่เย็นชานั่นไม่มีความรู้สึกเลยสักนิด คำพูดที่เหมือนจะใจเย็นมากๆแต่มันกลับทำให้ชายชราในชุดจีนรู้สึกถึงการข่มขู่อย่างรุนแรง อนาคตจะเสียใจหรือเปล่าผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมมั่นใจก็คืออย่างน้อยตอนนี้ผมก็ไม่เสียใจ ชายชราในชุดจีนพูดจบก็คว้าตัวของอี้เหวินปิงที่สลบไปแล้วพาดไว้บนไหล่ จากนั้นก็หมุนตัวแล้วแบกอี้เหวินปิงจากไปทั้งอย่างนั้นทันที หยางเฉินไม่ได้ไล่ตามไปสายตาคู่นั้นเอาแต่จ้องมองไปยังอีกฝ่าย ในเมื่อมันเป็นแบบนี้งั้นจะยอมปล่อยให้คุณมีชีวิตต่อไปอีกสักพักแล้วกัน รอจนชายชราในชุดจีนแบกอี้เหวินปิงหายไปจากสายตาของหยางเฉิน หยางเฉินถึงได้พูดออกมาอย่างไม่ชอบใจจากนั้นก็หันหลังแล้วเดินจากไป อันที่จริงความสามารถที่ชายชราในชุดจีนแสดงออกมานั้น ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลยถ้าหยางเฉินต้องการฆ่าอี้เหวินปิงให้ตายนั้นมันง่าย แต่ถ้าต้องการจะเอาตัวอี้เหวินปิงไปนั้น มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ในทางกลับกันถ้าหยางเฉินไม่ยอมชายชราในชุดจีนก็พาตัวอี้เหวินปิงไปไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอี้เหวินปิงบอกว่าเขารู้เรื่องความลับอย่างหนึ่งของแม่หยางเฉิน แต่เขาดันสลบไปก่อนที่หยางเฉินยังไม่ได้รู้ความลับเรื่องนั้น ก็ไม่มีทางฆ่าอี้เหวินปิงแน่นอน ไม่นานหยางเฉินก็กลับมาถึงตึกร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จเมื่อกี้ เฉียนเปียวที่กำลังจับตาดูโจยู่ช่วยอยู่บนชั้น6พอเห็นหยางเฉินกลับมาจึงได้รีบถามไปว่า พี่เฉินคนละครับ ถูกพาตัวไปแล้ว หยางเฉินตอบมาแค่คำเดียวมันก็ทำให้เฉียนเปียวตกใจจนตาค้างแล้ว ทำหน้าไม่อยากจะเชื่อ ชายที่อยู่ตรงหน้าเป็นตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวแค่ไหน เขานั้นรู้ดีที่สุด ตอนนี้อี้เหวินปิงกลับถูกพาตัวไปแล้วชายชราในชุดจีนคนนั้นจะน่ากลัวถึงขนาดไหนกัน เห็นได้ชัดว่าหยางเฉินไม่อยากพูดอะไรมาก เฉียนเปียวก็ไม่กล้าถาม ยะ หยางเฉิน เมื่อโจยู่ช่วยเห็นหยางเฉินปรากฏตัว เธอก็ทำหน้าหวาดกลัวแล้วล้มลุกคลุกคลานมาจนถึงตรงที่หยางเฉินยืนอยู่ เธอคุกเข่าทั้งสองข้างแล้วพูดทั้งน้ำตาว่า หยางเฉินฉันผิดไปแล้วแกให้โอกาสฉันสักครั้งนะฉันจะปรับปรุงตัวเองให้ดีเปลี่ยนเป็นแม่ที่ดี เปลี่ยนเป็นแม่ยายที่ดี เธอนั้นตกใจจนช็อกไปแล้วจริงๆ แม้แต่คุณชายตระกูลอี้เหวินของ8ตระกูลแห่งเยนตูยังเกือบถูกหยางเฉินฆ่าตายเลย แล้วจะนับประสาอะไรกับเธออีก ตอนนี้เธอแค่อยากมีชีวิตรอดต่อไปเท่านั้น ตอนแรกเธอนั้นเกลียดการถูกขังอยู่ในคุกเป็นที่สุด ถึงขั้นยอมตายก็ยังไม่อยากนอนอยู่ในที่แห่งนั้นต่อเลย แต่มาตอนนี้จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าการได้อยู่ในคุกมันก็คือสวรรค์ดีๆนี่เองการอยู่ในนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีอิสรภาพอย่างน้อยก็ยังมีให้กินให้ดื่มให้นอน แต่ถ้าตายไปมันก็ไม่เหลืออะไรเลย เธอไม่อยากตายไม่อยากตายเลยจริงๆ ตุบ เฉียนเปียวถีบโจยู่ช่วยจนกระเด็นออกไป แล้วพูดด้วยความโมโหว่า แกมันนางสารเลวแม้แต่ลูกสาวของตัวเองยังคิดจะทำร้าย แล้วตอนนี้ยังกล้ามาขอร้องให้พี่เฉินละเว้นอีกเหรอ ฉันผิดไปแล้วฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆ โจยู่ช่วยพูดไปร้องไห้ไป พี่เฉินครับผู้หญิงคนนี้ถึงตายไปก็ไม่น่าเสียดาย พี่เคยให้โอกาสมันไปตั้งกี่รอบแล้ว เป็นมันเองที่ไม่ยอมรักษาโอกาสในการมีชีวิตไว้ ถ้ายังปล่อยให้มันอยู่รอดต่อไปพอมันหาโอกาสที่จะได้แก้แค้นพี่จะต้องเสียใจแน่นอน เฉียนเปียวรู้ดีว่าโจยู่ช่วยนั้นเป็นแม่ยายของหยางเฉิน กลัวแต่หยางเฉินจะให้โอกาสโจยู่ช่วยอีกครั้ง จึงได้พูดต่อว่า พี่เฉินสวะแบบนี้ไม่ต้องให้เปื้อนมือพี่หรอกให้ผมฆ่าทิ้งเองไหมครับ บทที่ 563 นักโทษประหาร เมื่อได้ยินเฉียนเปียวบอกว่าจะฆ่าตัวเองโจยู่ช่วยก็สติแตกขึ้นมาทันที หยางเฉินแกจะปล่อยให้มันฆ่าฉันไม่ได้นะ ไม่ว่ายังไงฉันก็เป็นแม่เลี้ยงของฉินซีเป็นแม่ของฉินยีเป็นเมียของฉินต้าหยงเป็นยายของเซี่ยวเซี่ยวนะ ฉินซีกับฉินยีเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีขนาดไหน แกน่าจะรู้ดีที่สุดถ้าให้พวกเธอรู้ว่าฉันถูกแกสั่งให้คนฆ่า พวกเธอต้องไม่ยอมให้อภัยแกแน่นอน อีกอย่างถึงฉันจะไม่ใช่แม่แท้ๆของฉินซีแต่ฉันก็เป็นแม่เลี้ยงของเธอจริงไหม หยางเฉินแกห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะ การฆ่าคนมันผิดกฎหมายนะแกจับฉันไปขังคุกเถอะฉันจะไปกลับตัวกลับใจอยู่ในนั้น ทำดีให้ได้ลดโทษแล้วรีบๆออกมาอยู่ร่วมกับพวกแก ในตาของโจยู่ช่วยเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัว พูดจาจับต้นชนปลายไม่ได้ หุบปากไปเลย หยางเฉินตะโกนออกมาด้วยความโมโห นี่คุณยังคิดที่จะทำดีให้ได้ลดโทษอีกอย่างนั้นเหรอ ยังอยากมาอยู่ร่วมกับพวกเรา นี่คุณกำลังฝันอยู่หรือไง เดิมทีคุณก็มีโทษหนักติดตัวอยู่แล้ว แล้วยังกล้ามาลักพาตัวฉินยีตอนนี้โทษของคุณมันทวีขึ้นไปอีกแล้ว ถึงผมจะไม่ฆ่าคุณคุณก็หนีโทษประหารไปไม่พ้นหรอก ที่คุณพูดมามันไม่ผิดไม่ว่ายังไงคุณก็ยังเป็นแม่ของฉินยีเป็นแม่เลี้ยงของฉินซีถ้าผมเกิดฆ่าคุณไปพวกเธอจะต้องเสียใจอย่างมากดังนั้นผมจะไม่ฆ่าคุณ แต่ว่าครั้งนี้คุณมีแต่ต้องรับโทษตามกฎหมายก็คือโทษตายสถานเดียว คำพูดของหยางเฉินนั้นช่างไพเราะเสนาะหู นักโทษประหาร โจยู่ช่วยนั้นถึงกับช็อกก่อนหน้านี้ที่เธอจ้างวานฆ่าไม่สำเร็จนั้นโทษก็จำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้ว ครั้งนี้เธอยังมาลักพาตัวฉินยีอีกโทษมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว โทษจำคุกตลอดชีวิตแล้วเพิ่มโทษลักพาตัวเข้าไปอีกเกรงว่าจะถูกตัดสินประหารในทันทีเลย โจยู่ช่วยร้อนรนแล้วเธอได้สติแตกไปอย่างสมบูรณ์แล้ว หยางเฉินอยากฆ่าผู้หญิงใจเหี้ยมคนนี้ด้วยมือของตัวเอง แต่ตอนที่จะลงมือเขาก็นึกถึงหน้าของคนมากมายขึ้น เขานึกถึงฉินซีนึกถึงฉินยีนึกถึงฉินต้าหยงและนึกถึงเซี่ยวเซี่ยวด้วย ตอนนั้นก่อนที่จะแยกจากเซี่ยวเซี่ยว เซี่ยวเซี่ยวยังร้องไห้งอแงว่าอยากเจอคุณยายอยู่เลย แล้วหยางเฉินจะไปยอมให้กลุ่มคนที่จิตใจดีเหล่านั้นต้องเศร้าเสียใจได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงล้มเลิกความตั้งใจที่จะฆ่าโจยู่ชุ่ยไป เพราะถึงเขาจะไม่ลงมือกฎหมายก็จะจัดการกับโจยู่ชุ่ย มีเพียงโทษประหารที่รออยู่เท่านั้น เฉียนเปียวที่อยู่ข้างๆก็ได้เข้าใจทุกอย่างขึ้นมาทันที ทันใดนั้นเองเสียงไซเรนตำรวจที่เร่งรีบก็ได้ดังขึ้นท่ามกลางสถานที่ที่ทุรกันดารแห่งนี้ ไม่นานชายฉกรรจ์ร่างกายกำยำหลายคนก็ได้กรูกันขึ้นมาที่ชั้น6ตอนที่พวกเขาเห็นศพที่นอนอยู่เต็มพื้น ต่างก็พากันทำหน้าตกใจทุกคน ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ ชั่วขณะหนึ่งปืนของตำรวจทุกนายต่างก็เล็งตรงมาที่หยางเฉินกับเฉียนเปียว ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะดูยังไงหยางเฉินกับเฉียนเปียวก็ดูเป็นคนเลวทั้งนั้น โจยู่ชุ่ยที่นั่งอยู่บนพื้นถึงเป็นผู้เสียหายตัวจริง เอาปืนลงเดี๋ยวนี้ จังหวะที่ชายฉกรรจ์ที่เป็นหัวหน้าเห็นหน้าหยางเฉิน ก็ตกใจจนฉี่แทบราดและรีบตะคอกออกมาทันที คนอื่นๆไม่เคยเห็นหน้าหยางเฉินเมื่อเห็นผู้บังคับบัญชาอยู่ต่อหน้าชายหนุ่มคนนี้ ยังต้องทำตัวนอบน้อมเลย แค่คิดก็รู้แล้วว่าฐานะของชายหนุ่มคนนี้นั้นจะน่ากลัวแค่ไหน พอได้ยินเสียงตะคอกของหัวหน้าตำรวจทุกคนก็พากันเก็บปืนกันหมด คุณหยาง ชายฉกรรจ์ที่เป็นหัวหน้าเดินมาข้างหน้ายืดตัวตรง แล้วทำความเคารพให้หยางเฉิน หลังจากที่หยางเฉินก็ทำความเคารพกลับเช่นกันพลางสั่งไปว่า คนตายพวกนี้น่าจะเป็นนักฆ่าที่มีชื่อเสียงระดับโลก พวกคุณน่าจะตรวจสอบได้ไม่ยาก พอได้ยินอย่างนั้นชายฉกรรจ์ที่เป็นหัวหน้าก็ทำหน้าตกใจทันที นักฆ่าระดับโลกมันถือเป็นตัวตนที่โหดเหี้ยมอันน่าสะพรึงกลัว แต่ตอนนี้กลับล้มลงไปถึง8คนเลย ส่วนผู้หญิงคนนี้เดิมทีก็มีโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่แล้ว แต่เธอกลับแหกคุกออกมาแล้วร่วมมือกันลักพาตัวคนอื่น ระหว่างที่พูดหยางเฉินก็ได้หันไปมองโจยู่ชุ่ยด้วยสายตาที่เย็นชา นี่คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิดบางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณก็ได้ เฉียนเปียวได้หยิบ USB อันหนึ่งออกมาแล้วยื่นให้หัวหน้าของชายฉกรรจ์พอดี ขอบคุณการให้ความร่วมมือของคุณหยางมากครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงไม่ว่าใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เราจะไม่ปล่อยไว้แม้แต่คนเดียวครับ ชายฉกรรจ์ที่เป็นหัวหน้ารีบพูดออกมาทันที หยางเฉินพยักหน้าเบาๆจากนั้นก็เดินจากไปโดยไม่แม้แต่จะหันกลับมา โจยู่ชุ่ยที่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะได้รับโทษประหารก็ได้ตกใจจนช็อกไร้ซึ่งเรี่ยวแรงและถูกชายฉกรรจ์2คนนำตัวไป1 ชั่วโมงหลังจากนั้นโรงพยาบาลประชาชนเจียงโจวภายในห้องผู้ป่วย VIP ห้องหนึ่ง ฉินต้าหยงถูกผ้าพันแผลพันไปทั่วตัวเหมือนกับมัมมี่ไม่มีผิด ฉินซีกับฉินยีก็อยู่ด้วยพอเห็นพ่อของตัวเองตกอยู่ในสภาพนี้ หญิงสาวทั้งสองก็ร้องไห้น้ำตากลอ พวกคุณไม่ต้องห่วงพ่อพ้นขีดอันตรายแล้วตอนนี้แค่ต้องดูแลพักฟื้นให้ดี ใช้เวลาไม่นานก็จะหายกลับมาเป็นปกติแล้ว หยางเฉินพูดให้กำลังใจ สิ่งที่เขาพูดก็คือความจริงถึงฉินต้าหยงจะดูอาการหนักมากถูกผ้าพันแผลพันไปทั้งตัวความจริงแค่กระดูกซี่โครงหักไปซี่เดียวที่เหลือก็แค่แผลภายนอกเท่านั้น แค่แผลภายนอกมันเยอะมากเลยต้องพันผ้าไว้เยอะขนาดนี้ คาดว่าคงใช้เวลาไม่นานก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว หยางเฉินแล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ จู่ๆฉินยีก็มองหยางเฉินด้วยดวงตาที่แดงก่ำกัดฟันแล้วถามออกมา หยางเฉินนั้นรู้อยู่แล้วว่าฉินยีหมายถึงโจยู่ชุย ฉินซีเองก็หันมามองเหมือนกัน ภายในแววตาของคนทั้งสองหยางเฉินเห็นแค่เพียงความโกรธแค้นที่รุนแรงกับความเป็นกังวล สิ่งที่โจยู่ช่วยทำกับพวกเธออาจจะกลายเป็นตราบาปที่ไม่สามารถลบล้างไปทั้งชีวิต ถูกจับไปแล้ว หยางเฉินตอบ พอได้ฟังคำตอบของหยางเฉินหญิงสาวทั้งสองก็แอบโล่งอกไปพร้อมๆกันความกังวลในแววตาก็ได้หายไปจนหมดสิ้น หยางเฉินเองก็รู้สึกปลื้มใจโชคดีที่เขาไม่ได้ลงมือกับโจยู่ชุยไม่ว่ายังไงในสายตาของหญิงสาวที่จิตใจดีสองคนนี้โจยู่ชุยก็ยังเป็นแม่ของตัวเองอยู่ดี ถ้าหยางเฉินเกิดฆ่าโจยู่ชุยไปจริงๆพวกเธอจะต้องเจ็บปวดมากแน่ๆ เพียงแต่ หยางเฉินลังเลไปพักหนึ่งพอเห็นว่าสีหน้าของหญิงสาวทั้งสองไม่มีความกังวลอะไรหลงเหลือแล้ว ถึงได้พูดต่อไปว่าเพียงแต่เดิมทีเธอก็มีโทษจำคุกตลอดชีวิตติดตัวอยู่แล้ว วันนี้ยังมาก่อคดีลักพาตัวอีกโทษจึงเพิ่มขึ้นไปอีกสิ่งที่เธอต้องเผชิญก็มีแต่โทษประหารเท่านั้น พอได้ยินอย่างนั้นหญิงสาวทั้งสองก็ช็อกไปพักหนึ่ง แต่ว่าไม่นานสีหน้าของพวกเธอก็ดูผ่อนคลายลงไป แค่ในส่วนลึกของในตายังมีความอาลัยอาวรณ์อยู่ ถึงต้องโทษประหารมันก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นเลือกที่จะทำเอง โทษใครไม่ได้หรอก หลังผ่านไปพักใหญ่ฉินยีก็ได้ทำลายความเงียบลงแล้วพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ทว่าถึงเธอจะดูสงบแต่ตาทั้งสองข้างก็ได้แดงก่ำขึ้นมา น้ำตาได้คลออยู่ตรงเบ้าตาแล้ว เสี่ยวยีไม่ว่ายังไงแกก็ยังมีพี่สาวคนนี้อยู่นะ พี่สาวที่จะอยู่กับแกไปทั้งชีวิต ฉินซีก็เป็นห่วงฉินยีเหมือนกันเธอจึงยื่นมือออกไปกอดฉินยีเอาไว้ จังหวะที่ถูกฉินซีกอดฉินยีก็ไม่อาจควบคุมความรู้สึกได้อีกต่อไป และเริ่มร้องไห้ครวญครางออกมา ฉินซีพยายามคุมไม่ให้ตัวเองร้องออกเสียง น้ำตาได้ไหลเต็มหน้าไปหมด หยางเฉินแอบถอนหายใจอย่างเงียบๆในใจก็รู้สึกแย่ไม่ต่างกัน แต่ในครั้งนี้เขาไม่มีทางใจอ่อนอีกต่อไปแล้ว โจยู่ชุยจำเป็นต้องได้รับโทษตามกฎหมายมีเพียงแค่โทษประหารเท่านั้นที่เหมาะสมกับบทสรุปของเธอ1 เดือนนับจากนี้โจยู่ชุยก็จะถูกตัดสินประหารชีวิตโดยไม่มีข้อแม้ ในครั้งนี้ฉินซีกับฉินยีไม่ได้ร้องไห้อีกแล้ว เพราะนี่คือโทษที่โจยู่ชุยจำเป็นต้องได้รับ